สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาชมพืชผักสมุนไพรประจำบ้านของเราค่ะ นั่นก็คือต้นดอกแคค่ะ ดอกแคก็จะเป็นยาแผนโบราณ อุดมไปด้วยวิตามินต่างๆ มีเบต้าแคโรทีน มีธาตุเหล็ก แล้วก็ยังมีฤทธิ์ช่วยลดอาการร้อนใน แล้วก็ลดอาการแก้ไข้ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ เราควรที่จะปลูกดอกแคไว้ประจำบ้านค่ะ การขยายพันธุ์นั้นก็จะง่ายมากเลยค่ะ โดยเราก็จะนำฝักแก่ของเขาค่ะ ซึ่งเวลาที่เขาแก่ เขาก็จะมีเป็นสีเหลืองแบบนี้เลยค่ะ ฝักแบบนี้เราก็นำไปขยายพันธุ์ได้ค่ะ เราก็จะเก็บฝักแบบนี้ เพื่อนำไปขยายพันธุ์ค่ะ นอกจากเขาจะมีฤทธิ์เป็นยาแล้วเขาก็ยังทำอาหารได้หลายอย่างเลยค่ะ นำไปแกงส้มจะอร่อยเป็นอย่างมากค่ะ นี่ค่ะเราได้ฝักมาแล้วค่ะ เมื่อเราได้มาแล้วเราจะไปตากแดดให้แห้งเลยค่ะ นี่ค่ะฝักที่เราตากแดดจนแห้งกรอบแล้วค่ะ เราก็จะนำมาแกะเมล็ดของเขาค่ะ เพื่อที่จะนำเมล็ดเขาไปเพาะ จะขยายพันธุ์ต่อไปค่ะ นี่คือเมล็ดของเขาลักษณะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้เลยค่ะ ฝักหนึ่งเราก็แกะได้หลายเมล็ด เราสามารถขยายพันธุ์ได้หลายต้นเลยค่ะ เมื่อเราได้เมล็ดเขามาแล้ว เราก็จะมีการเตรียมดินไว้ค่ะ ดินก็จะเป็นดินที่เราหาได้ง่ายๆจากตามสวนหรือว่าเป็นดินถุงก็ได้ค่ะ เราก็จะนำเมล็ดเขาลงไปหยอดแบบนี้เลยค่ะ เมล็ดดอกแคเขาจะขึ้นง่ายมากค่ะ เพียง สองถึงสาม วันเมล็ดเขาจะงอกขึ้นมาแล้วค่ะ เราจะขยายพันธุ์เอาไว้ข้างๆบ้านค่ะ เวลาที่เราทำอาหารเราก็จะสามารถไปเก็บมาทานได้เลยค่ะ เขาจะโตเร็วเป็นอย่างมากเลยค่ะ ดูแลง่ายไม่ยุ่งยากค่ะ โรคและแมลงก็น้อยด้วยค่ะ นี่ค่ะ เวลาที่เขางอกขึ้นมาต้น เป็นต้นลักษณะเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ กระถางหนึ่งบางกระถางก็จะมีถึงสามต้นเลยค่ะ ส่วนมากเขาก็จะขึ้นมาทุกเมล็ดเลยค่ะ เราหยอดกระถางละสามต้นเขาก็ขึ้นมาสามต้นค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแยกให้เขาเหลือต้นเดียว เวลาที่ไปปลูกต้นเขาก็จะได้แข็งแรงและเป็นต้นที่ใหญ่ค่ะ เราก็ถอดเขาออกจากกระถางค่ะ และเราก็จะนำมาแยกให้เขาอยู่กระถางละหนึ่งต้นค่ะ เป็นการขยายพันธุ์ที่ง่ายและเร็วเป็นอย่างมากค่ะ นี่ค่ะ เราก็นำมาใส่ในกระถางใหม่ และเติมดินให้เต็มเลยค่ะ และเราก็จะไปวางไว้ในที่ร่มรำไรค่ะ เพื่อให้ต้นเขาใหญ่ขึ้น เราก็จะมีการนำปุ๋ยมาใส่หรือฮอร์โมนมาใส่ ต้นเขาก็จะเจริญเติบโตให้ใหญ่ขึ้น หลังจากนั้นเราก็จะนำเขาไปปลูกลงดินหรือว่าเราจะปลูกในกระถางไว้ข้างๆบ้านก็ได้ค่ะ ก็จะปลูกง่ายและโตเร็วเป็นอย่างมากค่ะ เพื่อนๆที่มีพื้นที่ ก็เพาะดอกแคปลูกไว้ข้างบ้านค่ะ ก็จะมีสรรพคุณเป็นยา แล้วก็ยังนำมาทำอาหาร ลดค่าใช้จ่ายได้มากเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ